โอ้โหองค์เบ้อเร่อเลยอะ มีเสาชิงช้าด้วยนะครับผม วัดอมกง สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางนะฮะจากด่านซ้ายนะครับ จะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเราก็จะผ่าน ที่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอลม ลมเก่ามาลมสักแล้วก็เข้าตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ มาสะดุดตากับวัดวัดหนึ่งครับซึ่ง มีพระพุทธเจ้าน้อยองค์ใหญ่มากนะครับอยู่ ผมก็เลยยูเทิร์นกลับมาเพื่อที่จะเข้ามาดูว่าวัดนี้กำลัง สร้างอะไรอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในว่า ศาลาที่กำลังสร้างเนี่ยคือศาลาอะไรนะครับที่มีพระพุทธเจ้าน้อยองค์ใหญ่เนี่ยอยู่ข้างบนเลยนะครับเด่นตระหง่านเลยชื่อว่าวัด โนนสัทธาชุมนะครับหรือว่าวัดอมกงนั่นเองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมไปครับข้างในกันครับ โบสถ์สวยงามมากนะครับผม โอ้โหลวดลาย นะครับประดับประดาไปด้วย เทพนะครับ เทวดา เต็มผนังเลยนะฮะสวยงามมากพญานาค เยอะมาก ซึ่งที่อยู่เบื้องหลังผมเนี่ยนะฮะก็คือพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ ปางประสูติ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับที่ทางวัดเขา จัดสร้างก็คือชื่อ พระเจ้าสิทธัตถะนะครับ ศากยมุนีศรีเพชรบูรณ์นะครับผม สูง ยี่สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตรนะครับผมเราก็สร้างตรงนี้นะครับมาน่าจะ มีเกือบสิบปีแล้วมั้งฮะเขาบอกว่าสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามี ญาติโยมมาทำบุญก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่มีกำหนดแล้วเสร็จ แต่ องค์พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ย ถ้าขับรถผ่านไปจะเห็นเด่นชัดมาก เพราะว่าองค์ใหญ่มาก อย่าลืมนะครับ เข้ามาแวะมากราบไหว้นะครับ ใครผ่านไปแล้วไม่ได้เข้ามาดูเนี่ย อาจจะนึกว่า เอ๊ะ ไอ้ไข่หรือเปล่า ตาไข่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าน้อยนะครับผม เข้ามาสักการะบูชากันได้ มาทำบุญกันได้นะครับ วิหารข้างหลังนี้จะได้เสร็จนะครับผม ผมว่าก็น่าจะใช้เวลาอีก พอสมควรเลยแหละครับ เพราะว่า ดูจาก ปูนดูจาก เขาเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างที่สร้างค้างเอาไว้เนี่ย มันมีความเก่านะครับ ไม่ได้ทำใหม่นะฮะ นี่น่าจะใช้เวลามาหลายปีพอสมควรนะครับ พญานาคยังเป็นแค่โครงสร้างอยู่เลย ยังไม่มีเศียรเลยนะครับ แล้วก็ เป็นสีตะไคร่สีดำๆหมดแล้วนะครับ ก็คืออยากให้มา ร่วมบุญกันนะครับผม จากที่เข้ามาก็สังเกตได้ว่าหลายๆสิ่งที่กำลังสร้าง แล้วก็ ยังสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิหารของหลวงพ่อโสธรนะครับผม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยของอ่า พระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยก็ สร้างอยู่ ฝั่งนี้นะฮะก็สร้างอยู่โบสถ์ก็กำลัง บูรณะซ่อมแซมหรือกำลังสร้างอยู่ทุกอย่างกำลังสร้างอยู่หมดเลยนะฮะเข้ามาร่วมบุญกันนะครับใครที่ได้โชคได้ลาภหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญนะครับบอกบุญครับอนุโมทนาสาธุครับ